สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมในเกม Into the Dead 2 ก็อยู่กันในบทที่ 2 ลมหายใจอันว่างเปล่าตอน 2 ต่อจากคลิปที่แล้วเลยที่เราค้างไว้กันอยู่ที่ ทางรถไฟผ่านแบ็คฮอลโลว์การเดินทางไปตามรางรถไฟอาจช่วยเรื่องการนำทางและมีทัศนวิสัยที่ดี แล้วมันก็ไม่มีที่ให้ซ่อนด้วย ก็ไปเลยครับไปดูกัน โอเคครับมาแล้วครับ โอ้ยพระเจ้าพระเจ้าช่วยด้วย โอ้เยอะชิบหาย ต้องรอดเราต้องรอด อย่าแหลกดิวะแม่งเอ้ย โอเคครับ มันตายไหมวะน่ะ มันชอบกดไม่ติดอ่ะผมไม่เข้าใจมันเลย นี่เล่นในคอมนะครับผม โอ้ โอ้ พี่ครับ โอ้ โอ้ต้นไม้บักต้นไม้บัก อย่ามาก่อแก่ผม อย่าไม่เรียกคนถือปืน เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น โอเคยังรอดอยู่ ได้อะไรมาระเบิดเอาวะ600 เมตร ไอ้เหี้ยแม่มึงเฮ้ยเฮ้ย แม่งชอบวิ่งใส่สัตว์ แล้วผมเล่นนะมันเจอบั๊กบ่อยมากเลย โหไม่ไหวแล้ว ต้องขว้างอะ ขว้างระเบิดเคลียร์ทางครับ300 เมตร เย้100 เมตร เช็ดเคลยผ่านแล้ว ผ่านแล้วใช่ไหม โอ้
Oh. <laughs>
หมา
Hey, boy. Hey, come here. Come here. Here, boy. Here, boy. Come here. It's okay. Huh? Hey, it's okay.
หมาใครวะ
It's okay. <laughs> There you go. There you go. Yeah. <laughs> Where'd you come from, little fella, huh? What are we gonna call you,
ซอมบี้มันมาแล้ว
huh? <laughs>
ตั้งชื่อสุนัขคู่หูของคุณ เฮ้ย มีงี้ด้วยเหรอวะ ชื่ออะไรดีอะ เดี๋ยวดิ ไม่ได้ตั้งเลย <laughs> ดูชื่อหมา เอาฮาครับ อย่าคิดมาก เอาธงอยู่ไหนวะ <laughs> ไม่ มันตั้งไม่ได้เหรอ ได้ปะวะ อ๋ออย่างงี้ก็ได้ <laughs> ชื่อนี้ได้วะ ได้เหรอ เฮ้ย เอาอะ
Can you hear me?
Helen? Oh, thank God.
We got out. We're on the roof now. We climbed out the upstairs window. One of them grabbed me, but...
Okay, can you see the car?
Yeah, I think I can get to it. I just need to make a distraction.
Okay. Be careful.
โอเค ได้หมาคู่ใจมาหนึ่งตัว จากไหนก็ไม่รู้ แหม มันเล่น แล้วผมจะเล่นจบไหมเนี่ย มันยากนะดูเลย กว่าจะได้ กว่าจะผ่านเนี่ย โอเคครับผม อะไรเนี่ย หาสุนัข แล้วไงต่อ แค่นี้ อ้าวโถนึกว่ามีอะไร เปิดกล่องเลย อัพปืนหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อ กับตอนที่ ไหนนะ เรื่องเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ7 8 9นับไปอย่างนี้เหรอ5 6 7 8 9ก็เดี๋ยวไปสู่ ตอนที่9แล้วกันนะครับผม แป๊บหนึ่ง โอเคครับ ไปดูกัน ป่า อะไรเนี่ยป่าเคิร์กวูด อันตรายใกล้จะถึงตัวเฮเลนกับแม็กกี้แล้ว หวังว่าพวกเขาจะไปถึงรถได้ทันนะ แค่รักษาชีวิตให้รอด ดูสุนัขคู่หู อ๋อแจ่มว่ะมีหมา แจ่มแม่มากลูกพ่อ มีหมาน้อยช่วยชีพ ไปครับไปดูกัน ผมต้องรอดครับต้องรอด เราจะต้องไม่ตาย มาแล้ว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  โอ้โหหมามาช่วยกินซอมบี้ ดีว่ะ ดีมากลูกพ่อ หมาน้อย โอ้เยอะชิบหายเลย เฮ้ยมันกดไม่ติดวะ ไอ้ชิบหายกดไม่ติดครับพี่น้อง เฮ้ย ไอ้สัสเสือกเติมกระสุนพอดีเวรแท้ โอเคครับเอาใหม่เลยแม่งเอ้ย เสือกเติมกระสุนพอดีอีกผม ไปหมาเจ้าหมาน้อย ฆ่าพวกมันให้หมด เกลียดเสียงผีว่ะแม่งเอ้ย เฮ้ยกดไม่ติดอีกแกไอ้เชี่ยเอ้ย มึงอะไรมึงทำไมมึงจะทำไม ตูมไปดีตูมไปดี เสียงระเบิดอย่างงี้มาดิ ตูมไปดีเฮ้ยไอ้เชี่ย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  มา จากซองกลป่ะซองกล ยิงรัวๆเลย ซอมบี้แม่งเยอะเยอะชิบหาย โอ้ทำไมหมามันไม่กระโดดให้วะ โดดดิ กัดไปดุมน้อย ทำไมมันจะใช้กูเหรอ โอ้ยแหลก วิ่งยิงยิง แม่งเอ้ยอย่าแหลกดิวะ โอ้โคตรเปลืองเลยเมื่อกี้ใช้ระเบิด ไม่ไหวแล้วแดกซะโอ้โหแดก frame rate แดก frame rate สัสๆ โอ้โหคุณพระคุณเจ้า ผมจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห เยอะไปไหม สังหาร70ตัว70ตัวแล้วเหรอ ไม่น่าเชื่อ เชี่ย โอ้ต้นไม้มึงอย่ามาบั๊กดิวะกูมองเชี่ยอะไรไม่เห็นเลย <laughs> ดูความบั๊กของมัน อะไรวะ ปี <laughs> ต้นไม้แม่งบั๊กดูดิ <laughs> เออ แตกสิมึง กูต้องรอดเว้ย กูต้องรอด เข้าใจไหม ผ่านแน่ๆแดกซะ ลูกพ่อรอดแล้วลูกข้ารอดแล้วเย่ โอ้ย
We made it to town. We're safe here in the car for now, at least. I just hope we find fuel soon.
I'm glad you're safe. Helen. About Dad. He would have asked you to. You know that, right?
Yeah. It's just... I can't believe he's gone too. James...
Yeah?
Get here soon, okay?
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ รถถังเหรอ เชเดอร์ อะไรวะ มีรถถัง หันไปมองรถถัง เดี๋ยวบอกว่ามีรถถังให้ขับอ่ะ แจ่มแมว ผมจะผ่านหรือเปล่า พลังงานจะหมดอยู่แล้ว โอ้ ได้เงิน รู้สึกดีใจมากครับ ก็ ตอนที่10มีชื่อว่าสถานีวิเทอร์อะไรวะเนี่ยอ่านว่าอะไรสถานีวิเทอร์ เทิร์ดเหรอวิเทอร์โกรฟ ต้องไปให้ถึงฟูไบ ต้องไปให้ถึงฟูไบทางรถไฟเป็นเครื่องนำทางที่มีประโยชน์แต่สถานีได้ถูกยึดไปแล้ว ถึงเวลาใช้ยุทโธปกรณ์บนรถไฟขบวนนี้ให้เกิดประโยชน์ เอาแล้ว ทำลายถังระเบิด35ทางสถานด้วย ต้องมี ป้อมปืนชัวร์ พลังงานสุดท้ายแล้ว ถ้าผมแพ้ก็ <laughs> เดี๋ยวมาดูชื่อหมานะครับผม <laughs> ผมจะไม่ขอออกเสียงนะ โอเคครับไปดูกันไป โอเคมาแล้ว โอ้สุดยอด มันใช้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ my god โอ้สุดยอด สุดยอดไปเลยจอร์ด อ้าว โอ้ โห มันแหลกมากเลยครับพี่น้อง อะไรวะใช้ป้อมปืนได้เท่าไหร่เอง ต้องรอดกูต้องรอดถึงจะแหลกกูก็ต้องรอด3นัดสุดท้าย อุ้ยแม่งเอ้ยไม่รอด โอ้โหอือ โอ้โห ผมบอกเลยว่า แม่งโคตรยาก ผมเล่นจบไหมวะเนี่ย คือแบบโอ้โหเหลือเยอะเลยนะเนี่ยดู โคตรเยอะ บทที่6บทที่7มี7บท จะรอดไหมวะ ชิบเป่งแท้ๆก็ไม่เป็นไรนะครับผมพลังงานตอนนี้ผมก็หมดแล้ว ก็คง <laughs> ต้องจบคลิปแบบนี้อีกแล้วแบบที่แบบตายแล้วก็ต้อง รอพลังงานใหม่ นะ ก็บอกเลยว่า รู้เป็นไรวะทำไมมันแหลกแหลกโคตรๆเลยก็เดี๋ยวเอาไว้แก้ไขนะ เอาไว้คลิปหน้า ก็ ไปละก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Channel ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดถูกใจเพจ Facebook ผมด้วยชื่อว่าSAKDA TV ก็ เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆขึ้นมาก็ฝากกดดูด้วยนะครับผมมีหลายเกมเลยที่ผมเคยเล่นไว้นะ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องเกม Gangstar Vegas ก็ตอนนี้ผมก็ต้องขอยุติการลงคลิปเกม Gangstar ไปอีกสักพักหนึ่งเลยยาวๆเลยยาวแบบ นานมากๆเลยนะ ก็ไม่มีกำหนดว่าจะลงเมื่อไหร่ นะ ก็ ไปละขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่คอยติดตามผมมาโดยตลอด ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย